การช่วยเหลือจากสหรัฐ กองทัพบกนั้นเป็นกองทัพ พื้นฐาน ไม่เหมือนกับ กองทัพอากาศ นะไอ้ลักษณะแห่งไอ้เครื่องมือเครื่องใช้มันเปลี่ยนแปลงไปได้ง่าย แต่สำหรับกองทัพบกนั้นเป็นกองทัพพื้นฐาน โดยมากมันยังไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นพิเศษ แต่ว่าผลจากการช่วยเหลือของสหรัฐอเมริกา นั่น ได้ช่วยเหลือ ดีขึ้น เช่น ในตามกำหนดการของเขา ในเรื่องน้ำมันเป็นต้น ตามแผนการช่วยเหลือแล้วก็จะต้องตัดตั้งแต่ปี 08 มากระทั่งในปี 09 นี่เขาก็ไม่ตัด และจะยังดำรงการช่วยเหลือทางน้ำมันนี่ต่อไปจนถึง 10 เช่นนี้เป็นต้น ซึ่งถ้าเราคิดว่าเป็นน้ำมันเบนซิน ธรรมดา มันก็เป็นเรื่องที่ไม่แปลกประหลาดอะไร แต่ถ้าคิดถึงจำนวนเงินที่ใช้แล้ว ที่ปีหนึ่ง เราใช้น้ำมันในทางราชการทหารไปเนี่ย แล้วเราก็เขาช่วยเรามากมายเหลือเกิน
คือประมาณ300 ล้าน
ประมาณผมไม่บอกตัวเลขไม่ได้ จำไม่ได้
อีกเรื่องหนึ่งที่รัฐมนตรีว่าการมหาดไทยได้ปรารภกับผู้แทนหนังสือพิมพ์ถึงเรื่องที่มีบทความในหนังสือพิมพ์บางฉบับได้ลงบทความเป็นทำนองก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในระหว่างหน่วยราชการต่างๆซึ่งในเรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการมหาดไทยได้ปรารภกับผู้แทนหนังสือพิมพ์ว่า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะนี้ก็มีการสร้างข่าว เรื่องการยุบหน่วยราชการบ้าง เรื่อง เขียนบทความให้ส่วนราชการนั้นว่าราชการโน้น ให้ราชการโน้น ด่าราชการนี้ อะไรอย่างนี้นั่น มีชุกเหลือเกินในบทความของหนังสือพิมพ์ ซึ่งก็อาจจะเป็นบทความที่ นักเขียนบทความของหนังสือพิมพ์เขียนเองบ้าง เป็นบทความที่คนนอกส่งไปลงพิมพ์บ้าง อะไรต่างๆเหล่านี้นั่น เป็นบทความที่ เป็นไปในทำนอง ยุให้รำตำให้รั่ว เช่นว่าสภาพัฒนาเศรษฐกิจ จะยุบกตภ.กตภ.จะจับ ป่าไม้ จะฟ้องป่าไม้ จะยุบ สำนักงานงบประมาณ ไปขึ้นกระทรวงการคลังเสียอะไรต่างๆเหล่านี้ เท่านั้นก็ยังไม่พอ ยังเขียนเป็นไปในทำนอง ปรามาสปรักปรำเจ้าหน้าที่ โดยอาการคลุมเครือ ซึ่งนับว่าเป็นการผิดคำสั่งของทางราชการ ที่ว่าห้ามให้ลงบทความ ข้อความอันเป็นการคลุมเครือ ใส่ร้ายเจ้าพนักงาน เช่นที่หนังสือพิมพ์ สยามรัฐ ได้เขียนบทความไปเมื่อ 2-3 วันนี่ กล่าวถึงสำนักงาน งบประมาณ ว่าเป็นแหล่งใหญ่ของคอร์รัปชัน อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น อย่างนี้นั้นนะมันเป็นการ ยุยงให้แตกความสามัคคีกันภายในชาติ เป็นการบั่นทอนทำลายขวัญ ผู้ปฏิบัติงาน เป็นการเปิดช่องทางให้มือที่สาม เข้าแทรกแซงได้โดยง่าย ซึ่งผมอยากจะขอร้อง ให้ทางหนังสือพิมพ์ได้ใช้ความพินิจพิจารณา และแก้ไขข้อความเหล่านี้อย่าให้เป็นไปดังทำนองที่ว่า ซึ่งเป็นทางที่ไม่ดี รู้สึกว่าหมู่นี้มีหนาหูหลายเรื่องหลายอันซับซ้อนกัน บ่อยๆ สำหรับการติเพื่อก่อ หรือการออกความคิดความเห็น อะไรต่างนั้นไม่ห้าม ตรงกันข้าม ทางราชการของรัฐบาลนี้พร้อมที่ จะฟังความคิดเห็น การติ ที่มีเหตุผล เพื่อช่วยกันปรับปรุงให้การบริหารราชการของเรานี้เป็นไปตามความต้องการของประชาชน หรือเป็นประโยชน์ต่อประชาชนเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ ไม่ใช่เขียนไปในทำนองยุให้รำตำให้รั่ว ยุแยกให้แตกกัน ซึ่งผมเคยย้ำหลายครั้งหลายหนแล้วว่า สถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้นั้น ขึ้นอยู่กับความสามัคคีในชาติ